สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสู่คนหรือว่าสบายดีเด้อท่านผู้ชมทั้งหลาย มื้อนี้ก็ถือว่า เอ่อสิไปดอนเนาะ ดอนไส้เมืองสุขุมาแขวงจำปาสักเนาะ คือว่าอากาศร้อนแท้พี่น้องเอ้ยร้อนแท้ร้อนว่าเนาะอากาศแดดได้ แดดแท้แดดว่าโอ้ ในดอนไส้เพิ่นว่ามีหกหมู่บ้านเนาะ มีหกหมู่บ้าน เออ ก็ถือว่าแดดแท้แดดว่าเนาะแดดแท้แดดว่าร้อนแท้ร้อนว่าพี่น้องเอ้ยร้อนเนาะ ร้อนร้อนหลายร้อนหลายเด้อ กำลังย่างลงมาบักเนาะ สิเตรียมสิข้ามบักพี่น้อง คือร้อนอาดีร้อนแท้ร้อนบาดละนี้ ร้อนอีดีอีหลอ โอ้น้ำโอ้เย็นเย็นเย็นเลย อันนี้แม่นปากห้วยเนาะปากห้วยขมวนเนาะ ปากห้วยขมวนเด้อท่านผู้ชม เออ บ่มีหยังหรอกแค่มีแต่ธงเนาะข้างหลังธง ที่จะเป็นที่จะใส่ว่าซั่นซะ เป็นกระทาเรือเขา ว่าสิข้ามไปพู้นเนาะ อู้ข้ามไปเบื้องพู้นเนาะไปเบื้องพู้น เออแต่ว่ามัน บรรยากาศก็สิร้อนนิดนึงเนาะร้อนก็อย่าเนาะ เออเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ เอาตอนนี้กำลังนั่งท่าเรือเนาะ ท่าเรือมารับเนาะ ถือว่า อากาศก็แดดแท้แดดว่าโอ้ร้อนหลายเนาะจั่งซี้ อยู่ทางภาคใต้ก็ร้อนหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อถ่ายให้เบิ่ง อ่าชีวิต อ่าว่าไปเฮ็ดหยังแหน่ในช่วงระยะที่ว่าสิมาเนาะ เออแดดเป็นแดดเลย แต่ว่านั่งอยู่เรือนี่อยู่เรือเห็นบ่ เรือเขาจอดไว้ซื่อๆเนาะ อ่าเรือเขาจอดไว้ ว่าต้องมีคนขับเถื่อ โอ้ ธงนี่ก็พายตลอดเนาะบ่ได้ปะเลย เออเครื่องที่ใส่ว่าซั่นซะ อ่าเป็นจั่งใดน้อท่านผู้ชมอยู่พุ่นอ่าทางไกลหรือว่าทางฝั่งไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีเป็นจั่งใดอากาศช่วงนี้ร้อนอยู่บ่น้อ เออทั้งร้อนทั้งหนาวบ่แต่ว่าอยู่นี่ร้อนเด้อเมื่อกี้เมื่อกี้หนาววันนี้ร้อนหลาย เออเบิ่งนำกันเนาะ โอ้ตอนนี้มีบักเนาะบักเขา เอา รถข้ามไปเนาะบักใหญ่เติบไป อ่าแต่ว่าก็นั่งรอท่าละ อ้าวตอนนี้ก็รถมาแล้วอ๋อบ่แม่นเนาะเรือมาแล้วพี่น้อง เรือมาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้ว เอ้า ไปไสสิไปไส กำลังสิไปดอน ฮะกำลังสิไปดอนไส เออ นี่บักเขา เอาตอนนี้ก็ถือว่าฮอด ฮอดฝั่งกันเนาะ ฮอดฝั่งแล้ว ท่านผู้ชมฮอดฝั่งแล้วเด้อใกล้ฮอดฝั่งแล้วเนาะ โอ้ฮ้อนเป็นฮ้อนเลยคันบ่มีหมวกก็จะว่าสุดยอดครับ ตอนนี้ก็อยู่ดอนเนาะ <laughs> ข้ามมาแล้วท่านผู้ชม มาเฮือน พี่น้องหมู่ โอ้อันนี้ต้นไม้ใหญ่เลยใหญ่ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ โอ้ซื้อฮ้อนขนาดมานี่ซื้อฮ้อนฮ้อน ตาย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าท่านผู้ชม โอ้บรรยากาศดีหลายพี่น้อง ดีเป็นดีเลยเนาะถ้าขี้ฝุ่นขนาด กระเป๋าคู่ใจขี้ฝุ่นขนาด โอ้ยบรรยากาศดีสุดๆโอ้ยมีแฮงมีแฮงเย็นหลายพี่น้อง นั่งดนพอสมควรได้ เพราะว่าพาผู้มาหาพี่น้องเพิ่นเนาะ กระเป๋า ยังบ่ทันได้เลาะใส่อยู่เดะถ่ายไว้เบิ่ง นี่แหละ ถ่ายแบบชีวิตประจำวันเฮ็ดหยังแหน่นะก็เลยถ่ายให้เบิ่งไว้เบิ่งเนาะให้เบิ่งว่าเฮ็ดหยังแหน่ตอนนี้ก็ได้ โอ้ทางร่างกายบรรยากาศดีดีนะ ต้นไผ่เนาะโอ้ต้นไผ่บ่ สุดยอดเลย ชีวิตอันหยังหลายเนาะถ้าว่าเรามีความสุขเราก็เฮ็ดไปสถานท่านผู้ชมเนาะหรือว่าสถานอยู่นะ <laughs> โอ้ยบ่ทันสิ้นเคยเด้อ เว้าผิดเว้าถูกไปซั้นล่ะเนาะ ในบวชล้นหลายพี่น้องท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวชีวิตเนาะ อ๋อทางหลัง นั่งแบบชิลๆเย็นดีเนาะแดดแรงอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าเย็นเลยเพราะว่ามันต้นไม้หลายต้นไผ่หลายเนาะ เย็นดี ตอนนี้กำลังสิขี่รถกลุ่มดอนเนาะ อยู่ในเจ็ดหกหมู่บ้านเนาะหกหมู่บ้านท่านผู้ชม
ของเราใส่
หกหมู่บ้านหกเจ็ดหมู่บ้านเนาะ เส้นทางเส้นทางอยู่ ดอนเนาะอันนี้วัด อันนี้วัดวัดยังก็บ่อยากวัด ดอนไส้บ่เนาะ
วัดปะดอนไส้
เอ่อ
ไม่ใช่นั่งหนีจะบอก
ใส่ใส่กันน็อกเนาะเป็น
โอ้จะพาเขาข้างทางเลย
ดีกว่าพี่น้อง
หมอกันที่ว่ามามาบ่ส่วนตัวนี้ โอ้มีรถเก๋ง เนี่ยเหี้ยทางไหนวะ
แต่ว่า ขอที่ถามเจ้าเนี่ย
เดี๋ยวจะไปถามเขา
ก็รถขี่มา
ซื้อซื้อของอยู่ห้านนี้ก็ได้นะใส่เก็บตันที่เก่านะเพราะว่าเฮ็ดดูๆมันก็ อยากกินน้ำอยากกินน้ำ
อู้ มาสูงมาก มันโตดีกว่าแต่คนมันมันไงกันเลย ไอ้ที่ใส่กันเพราะว่าเที่ยวไรหมู่บ้านนี่ มันก็เที่ยวเนี่ยอ่ะ
เอาเขาต้องเขาทั้งนั้นได้ นะครับมวยไปบ่
เนี่ยไข่สุดเลย
โอ้
มันก็ไม่คนไทยเลย
โอ้มันก็ไหวอะเนาะ
มันคืองานเหรอเขาเขาพัด ไม่ว่าเราใจเลยนะ มันที่
เขาบ่
เออเราโอเคเลย ก็มาชิ้นไปเนาะ มันเกี่ยว ไปออกเลยออกเลย อันนี้ถ้าบ้านดอนดอนไส้
เออ แน่เยี่ยม
บ้านองมี่เนาะ
ไปไหน
ไปซื้อเลยว่าจะไปเอาก็เลาะไปครับ
จ้าแล้วก็ลงมันก็เบิดสองคน เธอเหมือนไม่ได้ทงหน้า โอ้บ้าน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 
เอ้ยเอาเอาเอาเยอะๆมา โอ้ยเรามาถึงทางแล้วจ้ะนี่โอ้ยตายแล้วเห็นผู้สาวมาแล้วจ้ะนี่ เฮ้ยตั้มตายที่ไหนโอ้ย
บ่ต่ำแล้วก็น้อยบ่ได้คิดพอดีมันยังบ่ได้เข้าในสมองพอดีลำเลียงรถสิต่ำ
เข้าใจอยู่แต่ว่า เขาพวกเขากวางเลย
เอ้ามันครึ่งบ่ได้นี่อาจารย์ก็เอียงบ่อาจารย์มึงนึงนี่
บ่เขาแยกกับท้ายจังซี่ท้ายหน่อย
เอ้ยเพิ่นยังได้ บ่ได้บ่ได้ผู้สาวซุม โรงเรียนนี่ใจวะ
ไม่บอกผมดิ
นี่รถมาทางหลัง กูมานี่แม่นเดียวอาจารย์
เดี๋ยวเห็น
มาแล้วมานี่แม่นเดียวไปหันบ่จะมีทางไปน่ะ
นี่เดี๋ยวเห็น โอ้ยนางไห้อกหักมาเนี่ย แม่นหรอ ว้า
กินน้ำมั้งเว้ยบ่คายน้ำเว้ย กินน้ำก่อน
กินผู้สาวจากเจ้า
ดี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 น้องดีดีดีได้ดีได้ โอ้
กูก็ทำหน้าทำงาน เฮ็ดคอนเทนต์มาไปทำหน้าตัวเขาอยู่วะ
ไปดิวะไปดิวะ ไปดำหน้าวะ
โอ้ผมมาดำด้วยเหรอ ไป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 
เอาคนดำหน้าซอยบ่
โอ้ยไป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 
ไปแม่อาจารย์ <laughs> ไปแม่อาจารย์ไปดำหน้า
ไปไป ไปครับ
โอ้อาจารย์ไปดำหน้าผมไปเลย เขาอุตส่าห์เนี่ยมึงยังบ่ลำซอยเขาเสียดายแฮ ก็หน่อยเกลือไปนี่ซื้อนี่คนเกลือไปนี่ซื้ออาจารย์ บอกดีนี่ สองปีมาได้จึงสิได้มาพ้อบัดนี้
แม่นนะ
งามเลย ไปดิ โอเคนะ ไปใกล้แล้วไปก่อนเออไปใกล้ ไปกินน้ำนะไปหาอาหารขายน้ำเพื่อน ขี่ไปได้ของไงเธอก็สิลาหัว ฮอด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 เนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฮอดบ้านไหนล่ะ
ฮะ
ฮอดบ้านไหนเดี๋ยวนี้
ไปวางไงไปเลยนะ ไอ้ขี้ขุมร้อนใช่ไหมนี่
โอ้เดี๋ยวสิขี่ผมร้อนดีๆเห็นบ่
อ่ามามันกลับอะไรเลยนี่จะได้ไม่ไปนาเลยดิ
โอ้ขนาดบริยานเด้อาจารย์ บ้านกอกร่อนไส้นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนั้นมันไปประธานร่อนไส้บ่
ไปเลย มาทำลายอยู่ไปบ้าง โอ้
ใส่หมวกกันน็อกบ่เห็นหุ่ง
คุ้มยังไงได้คุ้มอะไร
บ่ซ้ำข่อยพาแต่ต้นคุ้มแต่เทื่อว่าล่ะอาจารย์ บ่
หายใจ
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นผู้สาวบ่
คุ้มยังไงแล้วตัวเลย
โอ้แม่งหมายบินเขาตาเว้ย
เขาก็เที่ยวอยู่ทางเด็กเลย
อืม
เขาก็เที่ยวอยู่
แม่นแม่นเที่ยว
ประวัติศาสตร์ก็เคยมาเที่ยว
บ่เคยมาคือกัน
บุรีทาง
โอ้บ้านบ้านกอกอาจารย์เขาหน่อยชื่ออยู่นี่ตัวนี้มันกอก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 ร่อนไส้
เออทางสมากแรก
มันกอกมันกอกมันกอก เพราะว่าบางหันมาเบิ่งเขาจุดบังบังไฟอยู่นี่ย่างไปเหี่ยวทางนี้
วะ
แต่ข้าวอายุแปดปี ผมจำดีนะ ตัวนี้มันกอก
เออมันมันกอก
เอาดิ
คือเปลี่ยนมันกอกที่เห็นปะ
บ่แม่น
เอามันกอกกับมันตู้มไปแล้ว
มันกอกแล้วก็มันพูดมันตู้มอยู่พูด
เออ
มันตู้มอยู่สุดคุ้มพุ่น
จังหวะ
ข้อยก็ข้อยข้อยก็มีพี่น้องอยู่บ้านตู้มเหมือนกัน
มันกอก
ผู้สาวผู้สาว เห็นผู้เยอะอยู่เทิง ซื้อน้ำซื้อน้ำซื้อน้ำ ซื้อน้ำ
ใช่หนากินนี่เด้อ เออเออ
เริ่มเริ่มหนาอ่อนบ่ กายบ้านน้องทากมาแล้วมันบ้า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 นผาก นี่เฮือนสินี่คัก
ตัวเขามาเพียงกับว่านี่
ใช่
เดี๋ยวเขาซื้อเองเลยวะ
อืม
มีเบิดทุกอย่าง
ของบ่ฮู้เว้ยอันนี้ ที่เขาบ้านคนเขาต้องเขาต้องเฮ็ดให้คนฮักขี่ช้าๆ
บ่เป็นหยังดอก ไม่ได้เปิดเลย โอ้ได้ข่าวมักอย่างนี้วะ เนาะ
ไปก่อนมันเดี๋ยวจะค่อยกลับมาขามบุ้ยภาษามันเนี่ยดอก
เห็นปะ
อยากเห็นนะว่ามันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ครั้งแรกในชีวิต
โอเค
ตั้งเป้าหมายต้องไปถึงนะอาจารย์
โอเคได้ได้ได้
ข้าน้อยใส่คำนี้มาตลอดเลย
มันกระเทิงกันนะขี่รถไป
เออรถเฮาเฮาบ่ได้ย่างเนี่ย
กันยางเนี่ยมันก็ไหลได้มั้ง
ไม่ว่าอาจารย์บ่กล้ากลับเดี๋ยวเขาหน่อยสิสิเอารถเขาหน่อยไปส่งเป็นหมู่เลยบัดเขาหน่อยสิกลับมาผู้เดียวมื้อแลง บ้านบ้านบ้านโพนของอาจารย์จาน
ไม่อยากเลยเว้ย
มาตอนมาฮอดเขาหน่อยก็สิแวะบ้านพักเลย
มีผู้สาวอะไร
เอออยู่ในตับนี่แหละเนาะ หน้าตาเราก็บ่ได้แย่ปานนั้นเว้ยพอใช้ได้อยู่นะ
ผู้สาวอยู่ทางอยู่วะ
ฮะ
ผู้สาวอยู่ไส
ผู้สาวแถวสุขุมาน้องฮัก
มีบ่
มี
โอ้นัด นัดเข้ามาเข้ามาเดี๋ยววะ
บ่
ฮะ
โอ้ยเห็นว่าก็ปานนั้นเว้าเล่นซื่อดอกเอ
<laughs>
อ
ไว้มาอ้ายเสียค่าบ้านพักให้นะเนาะ
มัน
อ้ายอ้ายมีธงแล้ววะฮะ
ทงมีทง
อ้ายใช้ธงหรอกมาสั่งคันสิใช้สดแล้วบ่ได้ยันยันน้องไม่รู้ว่าสไตล์กู
โอ้ยเรื่อยแล้วบ่ได้สนใจดอกลูกก็แล้วติบ่แม่นลูกเรา กระดูกเรา
ดูเขาต้องเฮ็ดเฮ็ดดูเขาจะได้
กระดูกเราคือเก่าแหละโอ้ ฝั่งนี้เป็นแนวนี้เนาะฝั่งนี้เนาะ เกิดแต่กาหลอดจากท้องพ่อท้องแม่มาก็ ความเคยมา
จังได๋ก็บ่มีรถเด้แม่นบ่
โดยแม่น
ไปเรื่อยๆคือทางยังไปเรื่อยอยู่
เนี่ยเว้าเว้าบาทได้ติดติดปากคำว่าบาทเด้ กี่บาทครับเมื่อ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 วานข้อยไปเล่นภูสะเลาเจอคนไทยมา คนไทยมาเพิ่นเสียงสีลาว แปลบ่ได้ให้อ่านไทยให้บาดโอ้ชิบหาย บ่เพิ่นจะจูน้ำมันให้นะข้อยบ่เอา เช่ารถเช่ารถเขามาตั้งแต่โรงแรมมาหาวัดสะเลาหาคันน้ำมันเต็มถังเบิดเขาเติมให้เขาน่ะ
จะเติมไหมครับบ่
มันพี่ บ่ลาวที่เป็นคนเติมให้รถแต่ละเช้ามา มันมันนี่มันเต็มถังเบิดบัดเรานั่นกับข้อยนะเราว่าน้องๆเอาน้ำมันไหมเดี๋ยวพี่จูบให้มันห้าคันพี่เติม มาเต็มถังหมดเลยพี่จะกลับแล้วเนี่ย เอาบัดว่าบัดเราเราเอารถไปส่งอยู่โรงแรมเขาก็บ่ได้คืนเงินให้นะ มันข้อยเราว่าคันสิเอาให้ให้ให้ข้อยขี่รถเข้าไปโรงแรมนำเลา มันข้อยก็เลยว่าข้อยก็เลยว่าการที่ว่าเขาเติมน้ำมันให้เต็มถังซั่นมันเป็นการหาเงินของพวกโรงแรมนะในความคิดของข้อยนะ เพราะพวกโรงแรมมันก็หวังเอาบ่อนนี้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะนักท่องเที่ยวเติมเต็มแต่เขาบ่เอาคืนอยู่แล้วเขาสิเอาน้ำมันส่วนนี้จูบมาไปขายอีก มันข้อยก็คิดว่าเลานั่นว่าให้ข้อยไปจูบเอาอยู่ในโรงแรมข้อยคิดว่าคันพวกโรงแรมเห็นนั่นเขาก็สิเว้าไปอีกจั่งหนึ่งหั้นน่ะ
โอ้แม่นทางเข้าไปเลยว่า บ่บ่บ่
ไปหา เห็นตัวนี้ก็คิดเห็นทางเข้าบ้านโพนเลยว่ะ เออนี่ล่ะไปขี่เรือมาจอดไว้นี่แล้วย่างเข้ามานี่
แม่นคือเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
ไปไปไปฝั่งไหนไปเลาะบ่
เอาอะไรเลี้ยวไป ตั้งกลับคืน เอาแต่ไปทางจะทางกลับมาเลย
คือบ่มีคนอยู่
มีอยู่มันคนบ่หลายเกินไทยบ่เป็นตาอยู่เนาะบัดเนาะมีติเนาะ ก็ได้คอนเทนต์หนึ่งนะเขาไปอยู่ในเฟื่องออกมาบอกคำคม
โอ้บ่เป็นหยังโอ้ฉันว่าข่อยใส่เกือบเพื่อจ้านะข่อยสิลงน้ำหน้าซอยเขาเป็นคอนเทนต์แล้ว
แล้วก็ป้อนหัวออกมาหนึ่งอ่ะ <laughs> มือด้วยออกจากเฟื่องเนาะ
คือเห็นว่าอยากล่ำหน้านำเขาพุ่นใดแต่มันเกือบมันบ่ให้ซื่อ ถ้าสิใส่เกือบไปนู่นไปมันก็ลงทุนโพด
คนที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดเกี่ยวกับยูทูบยูทูบนี่มันคือเฮ็ดคอนเทนต์น่ะนะ
ที่เขาตับข่อยก็โพสต์ว่ากัน
ของเจ้าวะ รู้เนาะ กำลังเก็บไม้ไว้
ใหญ่ดีอลังการ
ไงเนาะ มันมีบ่ให้เบิ่ง